คือเราจะขอยืมเงินปอนสัก10,000ได้ไหมอ่ะ
ปอนคบกับเพื่อนมานานแล้วนะคบมาก่อนนุกอีก
เพื่อนกันนี่แหละตัวดีระวังไว้เหอะปอนจะเสียเพื่อนอะ
เลิกพูดว่าเพื่อนปอนเป็นคนแย่ๆแบบนั้นสักทีเหอะ
นี่ถ้าไม่ติดว่าเพื่อนเป็นผู้ชายนะฉันคิดว่าเป็นเมียน้อยไปแล้ว
บางทีเมียน้อยก็มาในรูปแบบเพื่อนนี่แหละ
ไม่ไว้ใจไอก็เหมือนไม่ไว้ใจปอนอ่ะอย่าใจแคบได้ไหม
นี่ต้องว่ากันขนาดนี้เลยเหรอแล้วกลายเป็นว่าฉันกับแฟนต้องมาผิดใจกันเพราะเรื่องคนอื่นแท้ๆเลย
เราได้งานใหม่อ่ะและต้องย้ายที่พักไม่มีเงินมัดจำเลยว่ะ คือเราจะขอยืมเงินปอนสัก10,000ได้ไหมอ่ะแล้วปอนก็เอามอไซค์เราไว้
ไอไม่ต้องใช้มอไซค์ไปทำงานหรอ
ที่อยู่สำคัญกว่าเรื่องเดินทางอ่ะเดินไปก็ได้หาที่พักใกล้ๆไว้แล้ว
เออได้ดิเรื่องแค่นี้เอง
ขอบใจมากเลยเว้ยปอนเดี๋ยวพรุ่งนี้เอารถไปเติมน้ำมันให้เต็มถังเลย
เราว่า
เฮ้ยไม่เป็นไรเก็บเงินไม่ใช้เหอะ
แต่ขอเป็นวันพรุ่งนี้นะ วันนี้เราต้องใช้รถก่อนอ่ะ
เออได้ดิ
ขอบใจมากเลยนะเว้ยเพื่อน ขอบใจจริงๆ
เออเอาน่าถือว่าช่วยกันแล้วพรุ่งนี้จะเอาเงินสดหรือว่าโอน
เออขอเป็นเงินสดแล้วกันนะ พอดีบัตร ATM มีปัญหา
เออเดี๋ยวฉันจัดการให้
ขอบคุณมากไว้เจอกัน
ปอนจะให้ยืมจริงเหรอเงินตั้ง10,000เลยนะ
ทำไมอ่ะมันก็รถมาแลกนี่
งั้นทำสัญญาไว้หน่อยดีไหมปอนจะได้สบายใจ
สัญญาอะไรไม่ต้องทำหรอกเพื่อนกัน
ได้ยังไงอะปอนเงินมันไม่ใช่น้อยๆเลยนะ
ก็เดี๋ยวมันทิ้งรถไว้ให้ไงเนี่ยเดี๋ยวเราก็มีหลักประกันแล้ว
นี่ปอนโง่หรือเปล่าเนี่ยเงินตั้ง10,000ให้เพื่อนไปแบบนั้นแล้วไม่ทำสัญญา
นุก ปอนคบกับเพื่อนมานานแล้วนะคบมาก่อนนุกอีก
ปอนไม่สงสัยบ้างเหรอว่าทำไมเพื่อนต้องเอาเงินสดทั้งที่มันโอนได้แล้วเราก็จะได้มีหลักฐานด้วยอะ
จะจับผิดอะไรมันน่ะมันก็เพื่อนนะ
แต่สมัยนี้มันมีกดเงินแบบไม่ใช้บัตรได้แล้วนะปอนโอนไปก็จบแล้วปะ
เออมันไม่โกงหรอกปอนรู้เพื่อนปอนเป็นคนยังไง
ก็เพื่อนกันนี่แหละตัวดีระวังไว้เหอะปอนจะเสียเพื่อนอะ
ถ้ามันจะเสียเพื่อนด้วยเงินแค่10,000เดียวอ่ะก็ให้มันรู้ไป
ปุ้ยเบื่อ ฉันเตือนปอนแล้วเขาก็ไม่ฟัง
เออแฟนฉันก็เป็นเวลาเตือนอ่ะไม่ค่อยจะฟังอะไรหรอก ผู้ชายอ่ะก็เป็นแบบนี้แหละนุกมีอะไรก็เพื่อนไว้ก่อนแฟนไว้ทีหลังเนี่ยฉันเพิ่งทะเลาะกับกิจนะกิจเอากล้องไม่ให้เพื่อนยืมอ่ะแล้วกลับมาเลนพังน้ำเข้าไม่ให้เงินสักบาท
ฉันก็กลัวพูดกับปอนไปก็ทะเลาะกันอีก
อืมเหมือนกันนั่นแหละฉันก็เป็นแบบเธอนุก
แล้วพอเราเถียงนะก็บอกว่าคบเพื่อนมาก่อนเราแต่เราเป็นเมียนะเว้ยเราแต่งงานแล้วว่ะ
จริงเอะอะก็เพื่อนส่วนเรานี่ไม่มีสิทธิ์พูดอะไรเลย
นี่ถ้าไม่ติดว่าเพื่อนเป็นผู้ชายนะฉันคิดว่าเป็นเมียน้อยไปแล้ว
บางทีเมียน้อยก็มาในรูปแบบเพื่อนนี่แหละ
เออไม่ต้องมาเตือนหรอกเพื่อนปอนอ่ะปอนรู้ดีว่าเป็นไง
ถ้าปอนพลาดนะนุกจะซ้ำเติมแล้วนุกก็จะทุบหลังปอนด้วย
เลิกพูดว่าเพื่อนปอนเป็นคนแย่ๆแบบนั้นสักทีเหอะ
เออไม่พูดแล้วปอนรอดูเองแล้วกัน
อ่ะนี่ปอนกุญแจรถ
ขอบใจมากไอ้
ขอบใจมากนะเว้ยปอนเงินเนี้ยช่วยเราได้เยอะเลย
เออแล้วนี่พอใช่ไหม10,000อ่ะ
พอสิเราจ่ายค่ามัดจำแค่6,500เงินที่เหลือไว้ใช้เอง
งั้นตามนี้นะไอ้ยืมเงินเรา10,000โดยไม่มีดอกเบี้ยแต่เอารถคันนี้มาจำนำเราถ้าไอ้มีเงินคืนเราเมื่อไหร่เนี่ยค่อยมาถ่ายรถคันนี้คืน
ขอบใจมากนะปอนเดี๋ยวจะรีบเอาเงินไปจ่ายค่ามัดจำหอเลยอะและเงินที่เหลือไอจะใช้ให้ประหยัดที่สุด ปอนเดี๋ยวเราไปก่อนนะเอาไว้เจอกัน
โชคดี
บ๊ายบายเจอกัน
ตกลงไม่ทำสัญญาจริงๆใช่ปะ
อะไรอีกอ่ะรถก็ได้มาแล้วจะเอาอะไรอีก
ก็อยากให้ทำสัญญา
ก็นี่ไงสัญญา สบายใจยัง วันนี้ไปกินข้าวนอกบ้านกันไหม
มีปากแล้วเหรอเห็นเงียบไปตั้งหลายวัน
ก็นุกไม่คุยกับปอนก่อนนี่
ก็ไม่อยากคุยด้วยอ่ะอารมณ์ไม่ดี
เอานะดีกันนะเรื่องมันก็ผ่านไปแล้ว
ผ่านมาแล้วแต่เรื่องมันยังไม่จบไงปอนยังไม่ได้เงินคืนเลยนะ
ไอ้เพิ่งจะยืมไปเองจะเอาเงินที่ไหนมาคืนล่ะ
นุกไม่เข้าใจอ่ะทำไมปอนถึงไม่เชื่อนุกบ้าง
ไม่คุยเรื่องนี้แล้วนะ เรื่องมันยังไม่เกิดขึ้นเลย อย่าหาเรากันเลย ดีกันนะ วันนี้อยากกินอะไรเดี๋ยวพาไปเลี้ยง
อืมก็ได้ แล้วจะไปตอนไหนอ่ะ
ไปตอนนี้เลย แต่ขับมอเตอร์ไซค์ไปนะ ได้มาแล้วต้องใช้ให้คุ้มหน่อย
อืมก็ได้
อ้าวไอ้ มีอะไรหรือเปล่า
คือ เราเอาเงินมาให้อ่ะ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวเขาไปคุยในบ้านก่อน
เออ เราขอแบ่งจ่ายก่อนนะปอน
จะแบ่งจ่ายทำไมอ่ะ ทำไมไม่รอจ่ายทีเดียว
คือเราต้องเข้าโรงงานอ่ะต้องไปอบรมเราก็เพิ่งรู้เหมือนกัน เออ ฉันขอยืมมอไซค์ไปขับก่อนได้ไหมอ่ะโรงงานมันอยู่สมุทรสาครเลยอ่ะ
ไอก็เอาเงินที่จะมาคืนน่ะไปนั่งแท็กซี่ก่อนก็ได้นะ
แท็กซี่เช็คดูแล้วอ่ะไปกลับเป็นพันเลย ขอยืมรถก่อนได้ไหมแค่วันเดียวเอง
ได้ไงอ่ะนายเอารถมาจำนำอยู่นะ
นุกเราขอยืมก่อนได้ไหมมันจำเป็นจริงๆ
แล้วเส้นนั้นมันไม่มีรถตู้เลยเหรอไอซ์
เราเช็คดูแล้วมันมีรอบ7 โมงอ่ะ กว่าจะไปถึงก็8 โมง เราต้องไปเตรียมตัวที่นู่น7:30
แต่
นะนุกแค่วันเดียวเองถ้าพลาดรอบเนี้ยมีสิทธิ์ไม่ผ่านงานเลยนะ
ก็ได้ แต่ต้องทำสัญญาไว้นะ
เรารีบจริงๆนะปอนพรุ่งนี้ต้องใช้รถแล้วอ่ะ
สัญญามันทำไม่นานหรอก เดี๋ยวเราทำแป๊บเดียวก็ได้เลย
เออ มันไม่ได้จริงๆอ่ะวันนี้เราต้องใช้รถเลย
อ้าวไหนบอกใช้พรุ่งนี้ไง
เออคือเราจะไปคืนนี้เลยอ่ะไปพักโรงแรมที่โรงงานเขาเตรียมไว้ให้
นั้นก็ไปรถตู้ตอนนี้เลยสิ
เราไปเช็คมาแล้วตอนนี้มันเย็นแล้วอ่ะรถตู้มันหมดแล้ว
มันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอไอ้
ใช่มันต้องไปเทรนก่อนอ่ะเป็นโรงงานญี่ปุ่นก็น่าจะรู้นะว่าเข้มงวดขนาดไหน
อืมงั้นเอาไปก่อนก็ได้นะ
ไม่ได้ ต้องทำสัญญาก่อนสิ
สัญญาอะไรนุกไม่เห็นเหรอว่าไอรีบ
ใช่ ต้องไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวที่พักที่โรงงานมันปิดก่อน
ได้ไงอ่ะรถมันจำนำอยู่นะไอ้ก็เอาเงินคืนมาก่อนสิ
นี่เพื่อนปอนนะไม่ไว้ใจไอก็เหมือนไม่ไว้ใจปอนอ่ะอย่าใจแคบได้ไหม
นี่ต้องว่ากันขนาดนี้เลยเหรออยากได้มากใช่ปะ
เราต้องใช้รถจริงๆอะปอน ขอโทษปอนด้วยนะที่มารบกวน
งั้นพรุ่งนี้ไอจะมาคืนกี่โมงอะ
เดี๋ยวเรามาคืนช่วงเย็นๆ แค่วันเดียวเอง เรามาคืนแน่นอน ส่วน500เนี่ยเป็นค่าดอกนะ
ได้ แต่อย่าช้านะไออย่าลืมนะว่าไอจำนำรถกับปอนอยู่
อืม
ยังไงขอโทษแทนนุกด้วยนะ
อืม
ขอบคุณนะ กลับก่อนนะปอน
นี่นุกหวังดีนะนุกอยากจะช่วยทำไมปอนต้องว่านุกต่อหน้าเพื่อนด้วยอ่ะไม่ให้เกียรตินุกเลย
นี่เพื่อนสนิทปอนนะจะต้องให้ปอนบอกนุกตลอดเวลาเลยเหรอ
ก็เพื่อนนี่แหละตัวดีเลยถ้าคนมันซื่อสัตย์จริงๆอ่ะแค่เซ็นสัญญาแค่เนี้ยทำไมมันจะทำไม่ได้
ไม่คิดเลยนะว่านุกจะใจแคบแบบเนี้ย
เออจะได้รู้ไปเลยว่านุกมันสำคัญน้อยกว่าเพื่อนของปอนอ่ะ
นี่ไม่ใช่เรื่องที่จะมาเปรียบเทียบนะเพื่อนก็คือเพื่อนดินุก
หรอปอนยังไม่แยกแยะเลยนี่ยังเห็นเพื่อนสำคัญกว่านุกอยู่เลย
ก็นุกงี่เง่าอ่ะ ไม่คุยด้วยแล้วข้าวเคิลก็ไม่ต้องกินนะ
นี่ทะเลาะกันเพราะคนอื่นเหรอปอน
ผู้ชายนี่มันยังไงกันนะ เชื่อเมียไม่ได้เลย
ฉันไม่ไว้ใจเพื่อนปอนคนนี้เลยว่ะ
ฉันก็ว่างั้นแหละ ให้เอารถมาจำนำแล้วก็เอารถไป ฉันว่าแฟนแก
โง่ใช่ไหมล่ะ
แต่ฉันไม่ได้พูดนะ
ถ้าถูกโกงขึ้นมาจริงๆนะฉันไม่รู้ว่าจะเครียดหรือว่าสมน้ำหน้าก่อนดีแล้วกลายเป็นว่าฉันกับแฟนต้องมาผิดใจกันเพราะเรื่องคนอื่นแท้ๆเลย มากินข้าว เพื่อนจะเอารถมาคืนกี่โมงอะนี่ก็จะค่ำแล้วนะทำไมยังไม่มา
ไม่รู้อะยังไม่ตอบไลน์
แล้วโทรไปยัง
โทรไปแล้วไม่รับสงสัยขับรถอยู่
ไงอ่ะ3 ทุ่มละไหนรถ
ไอ้ทำไมไม่รับสายแล้ววะ
พวกแกมาได้ไงวะ จะโทรมามีอะไรอะ
ไหนบอกว่ายืมรถไปวันเดียวแล้วจะเอามาคืนไง
คืนอะไร นั่นมันรถฉัน
พูดงี้ได้ไงวะ ก็แกเอารถมาจำนำฉันน่ะ
จำนำอะไร ไหนอะหลักฐาน ขอดูหน่อยดิ
ทำแบบนี้ได้ไงวะ ปอนเขาอุตส่าห์ไว้ใจนะ
ก็ขอบคุณนะที่ให้ใจอะ แต่ยังไงรถฉันก็ไม่ให้หรอก
ไอ้ ฉันไม่อยากได้รถคืนหรอกนะ แต่เงินที่ยืมไปอ่ะ เจตนาจะไม่คืนใช่ปะ
เออ30,000ที่ยืมไปอ่ะ จะไม่คืนใช่ปะ
ตกลงว่า
30,000อะไร เรายืมไปแค่10,000เดียวเองนะ แต่เราไม่คืนหรอก
อ้าว ปอนไม่ได้ให้30,000หรอ
แหม อย่ามาเนียน เรายืมไปแค่10,000เดียว แล้วเราก็คืนไปแล้ว500ด้วย แล้วก็จะให้แค่นั้น
เออ จะกี่หมื่นก็เหอะ แต่นายเอารถมาจำแล้ว ไม่มีสิทธิ์เอาไปดิ
จะไม่มีสิทธิ์ได้ไง รถก็รถฉัน อยากได้ก็ไปแจ้งความมาดิ
ได้ อยากให้แจ้งความใช่ปะ ปุ้ย
บันทึกไว้หมดแล้วนะ ที่เธอบอกว่ายืมไป10,000อะ เจตนาจะไม่ให้เข้าข่ายฉ้อโกงนะ
ใช่ แล้วฉันก็บันทึกหลักฐานทั้งหมดไว้ตั้งแต่แรก
ขอบคุณนะ
ตอนนี้ฉันมีหลักฐานหมดแล้วว่าแกเจตนาฉ้อโกง แถมยังเอารถไปทั้งๆที่รถเป็นสินทรัพย์ค้ำประกัน
อย่ามาหัวหมอนะ หลักฐานแค่นี้จะเอาผิดอะไรฉันได้
ก็แล้วแต่นะ นี่ไม่ใช่หลักฐานแค่ทางคดี แต่เราจะเอาเรื่องเนี้ยยื่นที่ทำงานแกด้วย เพิ่งจะเข้าที่ทำงานเองไม่ใช่หรอ จะเป็นไงนะ ถ้าถูกไล่ออกอ่ะ จะคุ้มไหมกับเงิน10,000ที่เอาไปอ่ะ
นุกบอกแล้วใช่ไหมว่าไอ้มันไว้ใจไม่ได้อะทำไมปอนถึงไม่เคยฟัง สุดท้ายเป็นยังไงอะ เก่งแต่กับเมีย ปอนว่าแต่นุกสุดท้ายเพื่อนรักปอนเป็นยังไงอะรู้ซึ้งหรือยัง
ขอโทษครับ
ส่งมือมา นี่สมน้ำหน้ากับคนอื่นนะเชื่อเขานะเขาหนากับนุกก็บอกแทบตายปอนไม่เคยฟังเลยอะ
รู้แล้วอย่าว่าปอนเลยปอนผิดแล้ว
ไม่ว่าไม่ได้นุกจะบ่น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 จนกว่าปอนจะจำถ้าไม่ใช่นุกอะเรื่องทุกอย่างมันจะจบแบบนี้ไหม
คาดาของโปรดนุก ไอ้มันคืนเงินแล้วนะมันกลัวติดคุกไม่มีงานทำอ่ะ
ถ้าไอ้มันตกงานอีกก็ไปช่วยมันอีกแล้วกัน
เลิกคบไปแล้วจ้าเมียจ๋า
ก็ลองดูสิถ้าปอนยังคบกับมันอยู่อ่ะได้เลิกกับนุกแน่
ขอโทษครับ
จำไว้นะเชื่อเมียแล้วจะเจริญ
จ้าเชื่อแล้วจ้า
ขอดูหน่อย น่ากินจัง